ลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพู
มีที่นาปู่ย่าตายายพอกินพอใช้ กันมานมนาน ถึงยุคสมัยผู้คนทิ้งบ้านไปอยู่โรงงานไปเป็นลูกจ้าง ชีวิตในเมืองค่าครองชีพสูงจังจากหน้าถึงหลังก็ยังไม่พอ คิดถึงที่นาพื้นเดิมของพ่อรกรางว่างรอลูกหลานไปหว่านไถ ชีวิตพอเพียงอยู่ด้วยความเพียงพอเศรษฐกิจพอเพียงคนชีวิตเพียงพอทำมาหากินตามแนวทางของพ่อเมื่อใจรู้จักพอก็ค้นพบความสุขใจ เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลือกสวนไรนาขุดบ่อเลี้ยงปลาเหลือกินค่อยขาย ผักริมรั้วข้าวปลามากมายครอบครัวสบายไม่มีหนี้สิน อยู่อย่างพอเพียงในความสุขเติมรอยยิ้มเดิมๆแย้มบานทั่วพื้นดินทำไรนาใครว่าไม่พอกินหากสร้างคุณค่าให้พื้นดินตามรอยเท้าพ่อ ชีวิตพอเพียงอยู่ในความเพียงพอเศรษฐกิจพอเพียงคนชีวิตเพียงพอทำมาหากินตามแนวทางของพ่อเมื่อใจรู้จักพอก็ค้นพบความสุขใจ เอาน้องๆโชว์หน่อย ต้อนรับน้องยุทธด้วยนะครับ นัดกันไว้ดีๆเลยนะฮะใส่เสื้อยีนด้วยกัน
ชีวิตพอเพียงนำไปใช้ได้ กับทุกอย่างบนทางชีวิ
เยี่ยม
ต ชีวิตพอเพียงนั้นคือหลักคิดนำพาชีวิตให้ไกลจากทุกข์
ชีวิตพอเพียงอยู่ด้วยความเพียงพอเศรษฐกิจพอเพียงคนชีวิตเพียงพอทำมาหากินตามแนวทางของพ่อเมื่อใจรู้จักพอก็ค้นพบความสุขใจ เอาอีกที ชีวิตพอเพียงอยู่ด้วยความเพียงพอเศรษฐกิจพอเพียง
บนชีวิตเพียงพอทำมาหากินตามแนวทางของพ่อ
เมื่อใจรู้จักพอก็ค้นพบความสุขใจ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับทำความรู้จักกันหน่อยนะฮะที่ประกบกับคุณโจนัสแอนเดอร์สันนั่นก็คือดาวประจันของเราครับเป็นใครฮะ
สวัสดีครับผมจ่าอากาศโทวีรยุทธ์พลไล่ครับมาจากโคราชครับ
โอ้นี่เป็นจ่าอากาศเลย
รับราชการนะฮะ
รับราชการ
ชื่อในการร้องเพลงก็คือยุทธฟ้าครับที่โคราชเขาจะรู้จักกันดีเลยครับ
ยุทธทัพฟ้า
ครับผม
ไม่ใช่ยุทธครับไม่ใช่ยุทธอะไรนะ
ครับผมยุทธทัพฟ้า
ยุทธทัพฟ้า
ทัพฟ้าลูกทัพฟ้า
อ๋อไม่ได้ยุทธทัพฟ้านะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าจะต้องได้ชื่อใหม่แล้วนะฮะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าอุตส่าห์ไปซักซ้อมเพลงกวางขาวอยู่กลางเขาให้ผมด้วยนะฮะผมโจนัสแอนเดอร์สันนี่ก็คือ ยุทธแอนเดอร์ยาว
ยุทธแอนเดอร์ยาว
อะไรยาวอ่ะ ฮ่า กำลังคิดอยู่ฮะว่าอะไรยาว
แมมคุณเก่ง
ครับ
นี่เมื่อสักครู่นะมีน้องที่มาร้องประชันใช่ไหมดาวประชันกับคุณคริสตี้บอกว่าชอบคุณคริสตี้เพราะว่าคุณคริสตี้เป็นฝรั่งที่พูดภาษาไทยชัดร้องเพลงชัดแล้วน้องล่ะคะรู้สึกยังไงกับพี่โจนัส
ครับผมก็ชอบพี่โจนัสตั้งแต่สมัยที่
ชอบยังไง
คิดอะไรกับพี่เขา
ชอบเพลงครับชอบเพลงครับ ชอบเพลงตั้งแต่สมัยพี่โจนัสร้องแรกๆเลยนะครับก็เป็นฝรั่งคนหนึ่งที่รักเมืองไทยแล้วก็ชอบบทเพลงลูกทุ่งของไทยครับผมก็ รักแล้วก็ชอบเหมือนพี่
นะฮะมีอะไรอยากจะถามพี่โจนัสไหมฮะส่วนตัว มีเมียหรือยัง
เห็น
เรื่องความหลังความภายในของเราไม่ต้อง
ทำไมเหรอ อ๋อไปคุยกันที่บ้าน
ใช่ใช่กำลังเคลียร์กันอยู่กำลังเคลียร์กันอยู่
อ้าวนี่หน่อยนะฮะแดนประชันก่อนแดนประชัน
แดนประชันนะฮะจากที่ไหนเอ้ย
โรงเรียนพระยาสุเรน
จีบหมูนะจีบหมูเดิมนะลูกนะแล้วหมูทำไมหนูเหมือนหมูไปแล้วลูก
คำถามแรกที่พี่เต๋าอยากจะถามคือ
ได้นะ
ได้ตังค่าน้ำท่วมหรือยัง
ได้ยังลูก ได้แล้วเท่าไหร่ลูก โกหก
เอาละครับเป็นกำลังใจนะฮะให้กับน้องๆนะครับแล้วก็เชิญชวนสมัครกันมาเยอะๆนะครับสำหรับช่วงแดนซ์ประชันวันนี้ขอบคุณโรงเรียนพญาสุเรน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณดาวประชันด้วยขอบคุณดาวประชันด้วย
ขอบคุณมากครับ